สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆทำพัฒนาประสบการณ์สำคัญเตรียมความพร้อมนะคะ เล่มนี้เลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปหยิบหนังสือมาเลยนะคะ ค่ะ เมื่อได้หนังสือมาแล้วก็ให้เปิดไปที่หน้าที่ สี่สิบ นะคะ หน้าที่ สี่สิบ บอกว่าขีดทับนะคะ ขีดทับก็คือขีดเส้นเดียวนะลูก แต่ถ้าเป็นขีดกากบาทก็ขีดสองเส้นนะคะ อันนี้เขาบอกว่าขีดทับ ภาพเหรียญให้มีจำนวนเงินเท่ากับราคาสิ่งของ อ่า มีนกเพนกวินนะคะ นกเพนกวินเขาบอกว่า สิบ บาท เด็กๆก็ดูค่ะ สิบ บาท ห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบ เด็กๆก็ขีดทับลงไปแบบนี้ค่ะ ห้าบวกห้าเป็นสิบนะคะ ต่อไปก็กระแป๋ง กระแป๋งเท่าไหร่คะ หก บาท เด็กๆก็นับดูค่ะ ห้า หก นะคะ ก็ขีดลงไปแบบนี้นะคะ ขีดลงไปเส้นเดียวนะคะ แบบนี้ค่ะ ที่เหลือก็ดินสอแล้วก็เฮลิคอปเตอร์นะคะ เขียนเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็หน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ หน้าที่ สี่สิบเอ็ด คำสั่งบอกว่าสังเกตภาพนะคะ ระบายสีภาพเหรียญให้เท่ากับจำนวนเงินที่กำหนดให้ จะมีเหรียญบาท นะคะ เหรียญห้า แล้วก็เหรียญสิบ อันนี้แบงค์อะไรคะ แบงค์ยี่สิบ เด็กๆก็ระบายนะคะ ให้ครบจำนวน ยี่สิบ นะคะ เริ่มต้นที่ สิบ เลย สิบ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ นะคะ ให้เด็กๆระบายลงไปค่ะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็หน้าที่ สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม นะคะ การทักทายในอาเซียนนะคะ ระบายสีภาพและฝึกพูดคำทักทายของประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ มีประเทศไทยทักทายด้วยการกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ ประเทศอินโดนีเซียทักทายด้วยคำว่า Selamat pagi ต่อไปประเทศกัมพูชานะคะ ทักทายด้วยคำว่า សួស្តី นะคะ ต่อไปประเทศฟิลิปปินส์ทักทายด้วยคำว่า Kumusta นะคะ ต่อไปประเทศลาวสบายดีนะคะคำทักทายก็คือสบายดี ต่อไปบรูไนดารุสซาลามค่ะคำทักทายก็คือ Selamat datang นะคะ ต่อไปเมียนมา เมียนมาก็คือประเทศพม่านั่นเองค่ะคำทักทายของประเทศพม่าก็คือ မင်္ဂလာပါ นะคะ ต่อไปประเทศสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์นี่มีสองแบบเลยนะคะ ก็คือ hello กับ 你好 นะคะ ต่อไปประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซียก็จะเหมือนกับประเทศบรูไนดารุสซาลามนะคะ ก็คือ Selamat datang นะคะ ต่อไปประเทศสุดท้ายก็คือประเทศเวียดนามค่ะ ประเทศเวียดนามคำทักทายก็คือ Xin chào นะคะ ก็ให้เด็กๆระบายสีนะคะ ให้สวยๆค่ะ อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยค่ะ หน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ หนูรู้จักใช้จ่ายนะคะ ระบายสีภาพที่มีราคาเท่ากับเงินที่กำหนดให้นะคะ ข้อแรก สอง บาท เด็กๆก็ดูค่ะ มีลูกอม ข้างล่างเขาเขียนว่า สาม บาท เห็นไหมคะ มีนม ข้างล่างเขียนว่า สอง บาท มีไอศครีม ข้างล่างเขียนว่า ห้า บาท เด็กๆก็ดูค่ะ เขามีเงินให้ สอง บาท เราซื้ออะไรได้คะ สอง บาทซื้อนมได้ เด็กๆก็ระบายสีลงไปนะคะ ที่นมแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับหน้านี้ ลองดูนะคะ ข้อต่อไปก็จะเป็น ห้า บาท แล้วก็ สิบ บาท ลองดูที่ราคานะคะ เสร็จแล้วเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปหน้าที่ สี่สิบห้า นะคะ ลากเส้นโยงภาพสิ่งของให้สัมพันธ์กับจำนวนเพื่อน อ่ะ มีไอศครีม มีดินสอ มีดอกไม้นะคะ ดูดินสอ อดูที่ไอศครีมนะคะ นับก่อนว่ามีเท่าไหร่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไอศครีมมีเจ็ด เพื่อนก็ต้องมีเจ็ดเหมือนกัน เด็กๆก็ดูนะคะว่าเพื่อนตรงจุดไหนที่มีเจ็ดคน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจอแล้วเราก็โยงเส้นลงไปแบบนี้นะคะ โยงเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการทำชุดกิจกรรมพัฒนาประสบการณ์สำคัญเตรียมความพร้อมเล่มที่ห้านะคะ ให้เด็กๆค่อยๆทำค่อยๆคิดค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อ แล้วก็นามสกุลและชั้นให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คุณครูต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ